เปิดเรื่องราวสุดประทับใจครับ โค้ชสกล เกลี้ยงประเสริฐเคยกราบ ผอ. เพื่อให้ศศลักษณ์ ไหประโคน ได้เรียนครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับ วันนั้นเจ้าพี เด็กตัวเล็กจากบุรีรัมย์ครับ เดินสะพายเป้ใบใหญ่ แบกความฝันมาจากบุรีรัมย์ แต่ถูกปฏิเสธจากหลายสถาบันลูกหนัง ติดสำรองบ้าง ไม่รับบ้าง กำลังจะเดินทางกลับหมอชิต แต่ขอลองที่นี่เป็นที่สุดท้ายครับ เขาพูดกับโค้ชสกลด้วยน้ำเสียงเจียมตัวว่า ผมรู้ว่าอาจารย์คงไม่รับผมหรอก แค่มาดูว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ เดินคอตกเดินผ่านสนามครับ แต่ความฝันของเด็กมันดังกว่าความเงียบในใจของครูครับ โค้ชสกลลังเล แต่แววตาของเด็กคนนั้นทำให้เขาตัดสินใจตะโกนตามหลังว่า 3-4 วันเนี้ยมารายงานตัวได้เลย แต่แล้วปัญหาก็ตามมาทันทีครับ เพราะว่าโควต้าเต็มจะเอาเจ้าพีเข้าได้ยังไงครับ ซึ่งโค้ชสกลตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำครับ เขากราบผู้อำนวยการที่หน้าอก เพื่อขอชีวิตให้กับเด็กคนหนึ่ง เพื่อความฝันที่ยังมีที่ยืนครับ จากเด็กที่ไม่มีใครเอาครับ จากเด็กที่ขอแค่อยู่ใกล้สนามฟุตบอล จากเด็กอายุ 14 ขวบที่วิ่งตี 5 ปลุกพี่ๆ ในทุกเช้า จากเด็กตัวเล็กๆ ที่ยอมเริ่มจากการแบกกระเป๋าให้กับรุ่นพี่ในทุกสนามครับ วันนี้เขาคือศศลักษณ์ ไหประโคน นักเตะอาชีพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทยครับ และนี่คือคำหนึ่งของคำตอบที่ว่า โค้ชสกลมองคนไม่เคยพลาด เพราะโอกาสที่ให้จากหัวใจครู สามารถเปลี่ยนเด็กธรรมดาให้กลายเป็นนักสู้ระดับชาติได้จริงครับ บางครั้งเด็กที่ไม่มีใครเลือกก็อาจกลายเป็นตำนาน ถ้ามีแค่คนคนหนึ่งเชื่อมั่นในตัวเขาครับ